สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับกับผมเต้ยโศกเซียนหน้าใหม่หน้าใสยังไงฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับนะเราก็มาสรุปบิลของเมื่อวานกันก่อนนะครับ บิลเต็งๆที่ผมให้ไปเมื่อวานนะครับนะ เมื่อวานก็ต้องบอกว่าเป็นวัน ที่แสนสดใสอีกวันหนึ่งนะฮะก็ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนะครับ บอลเต็งๆที่ผมให้ไปเนี่ย เข้านะครับก็ถือว่ากำไรนะฮะถือว่าสูง <coughs> สูงครึ่งแรกไม่มาเนี่ยไม่เป็นไรนะสูงครึ่งแรกไม่มาไม่เป็นไรเพราะว่าลงบิลไปน้อยนะครับแต่ไอ้บิลหน้าบอลเนี่ยที่ต่อ แอตแลนติกบิลเบาเนี่ยนะครึ่งลูกเนี่ยได้กินเต็มๆไปนะฮะใครที่ตามก็แสดงความดีใจด้วยนะฮะหรือว่าใครที่ลงแค่บิลหน้าบอลนะครับหรือว่าเอาทีเด็ดเต็งๆแอตแลนติกบิลเบาของผมเนี่ยไปใส่ในสเต็ปของท่านนะแล้วเข้านะครับแล้วสเต็ปแตกก็ ดีใจด้วยนะครับนะช่วงนี้ต้องบอกตรงๆเลยว่าเต้โศกเนี่ยฟอร์มแรงมากๆนะฮะให้บอลเข้าโห อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เมื่อวานนะฮะทีเด็ด VIP นะฮะต้องบอกว่าทีเด็ด VIP แตกอีกแล้วนะครับแตกอีกแล้วนี่นะฮะ เมื่อวานผมให้เป็น ฟุตบอลอังกฤษแชมเปี้ยนชิพนะครับเบตันนอร์แอนนะครับนะราคาปอครึ่งควบลูกนะครับก็กินเต็มๆกันไปนะครับเพราะว่าจบ 1-0 นะฮะ แล้วเมื่อวานนะครับ ทีเด็ดบอลไทยนะฮะเมื่อวานช่วง บอลไทยเตะช่วง5 โมง 6 โมง 6 โมงครึ่งนะฮะก็ แทง4บินเข้า3ตาย1เท่ากับกำไรมหาศาลนะครับต้องบอกแบบนี้เลยนะฮะใครที่สนใจทีเด็ดบอลไทยนะฮะทีเด็ดบอลญี่ปุ่นหรือว่าทีเด็ด VIP แบบนี้นะฮะก็ให้แอดไลน์มาที่มุมขวาล่างของหน้าจอได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะ ID ไลน์ไว้ให้นะฮะแอดมาสอบถามกันได้เลยนะครับหรือว่าใครนะฮะหรือว่าท่านใดนะฮะที่เล่นในมือถือแล้วมองไม่เห็นนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะนี่เดี๋ยวผมจะขึ้น ID Line มาให้ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเพราะว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้โหลดช้ามากนะครับนี่ฮะ @hong 84 ตัวอย่าลืมแอดด้านหน้านะครับนะแอดมาสอบถามกันได้นะครับ ว่าวันนี้ทีเด็ดบอลไทยเต้โศกจะให้อะไรนะฮะหรือว่าทีเด็ด VIP ให้อะไรนะฮะ แต่ก่อนที่จะเข้ากลุ่ม LINE VIP เนี่ยนะครับก็มีกติกาแค่เพียงนิดเดียวนะฮะเพียงแค่ท่านเปิดยูทกับ VR 898 ขั้นต่ำ100 บาทย้ำนะฮะว่าแค่100 บาทท่านก็จะได้เข้ากลุ่ม LINE VIP แบบฟรีๆตลอดชีพโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะฮะแล้วในกลุ่มเนี่ยมีการให้ทีเด็ด VIP มีการให้ บอลสดช่วงบ่ายช่วงเย็นนะฮะแล้วก็ยังมีการนำเล่นบาคาร่านะครับ ทั้ง 4-5 เวลาเลยนะฮะเช้ากลางวันเย็นดึกแล้วก็ก่อนนอนของท่านด้วยนะต้องบอกแบบนี้จริงๆนะครับผมไม่ได้โกหก คือนำเล่นผมไม่รู้ว่าเซียนนำเล่นกี่เวลาบ้างแต่ที่ผมสังเกตนี่คือ2 ชั่วโมงไลฟ์ที2 ชั่วโมงไลฟ์ทีคือในกลุ่มในมีเซียนหลายท่านมากนะครับมานี้ แล้วก็ สมัครเสร็จแล้ว100 บาทของท่านไม่หายไปไหนนะท่านยัง เอามาลงทุนกับฟุตบอลได้ต่อหรือว่าคาสิโนได้ต่อนะก็เหมือนท่านได้เข้ากลุ่ม VIP แบบฟรีๆนะครับ เท่านั้นเองนะครับขั้นต่ำแค่100 บาทนะฮะเปิดยูทกับ VR 898 โดยแค่บอกว่าเต้โศกแนะนำมานะครับท่านก็จะได้สิทธิพิเศษมากมายนะฮะ ก็อย่างเช่นฝาก300ฟรี100นะฮะฝาก 1,000 แถมเสื้อทีมรัก แถมเสื้อฟุตบอลทีมรักของท่าน1ตัวนะฮะ ใครที่สนใจก็ผมขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะก็แอดมาสอบถามกันได้เลยนะครับ วันนี้ฟุตบอลเตะค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะก็เปิดหัวมาที่เวลา 1 ทุ่มตรงนะฮะบอล AFC Champions League นะฮะหรือว่าเป็นบอลยูฟ่าของฝั่งเอเชียนะฮะใครที่สนใจก็เดี๋ยววันนี้เต้โศกจะให้คู่นี้ด้วยนะฮะก็เดี๋ยว มาลุ้นกันได้นะครับ ก็แอดไลน์มาสอบถามกันได้ฮะแค่ ท่านแอดมาสอบถามปุ๊บเต้โศกก็จะทักไปบอกว่าถ้าท่านต้องการทีเด็ดบอลไทยหรือว่าบอลญี่ปุ่นอะไรเพิ่มเติมเนี่ยท่านก็แค่ต้องเข้ากลุ่มไลน์ VIP ก่อนแค่นั้นเองนะฮะ ขั้นต่ำแค่100 บาท มันไม่เยอะเลยนะฮะเพราะว่าแหมพวกท่านแทงบอลกันทีก็แทงบอลกันเป็น ครึ่งพันพันหนึ่งหมื่นนะแค่100 บาท ระดับพวกท่านขนหน้าแข้งไม่ร่วงอยู่แล้วนะฮะมัน สิทธิพิเศษมันตอบโจทย์ดีจริงๆนะไม่ดีผมไม่กล้ามาย้ำอะไรแบบนี้นะครับต้องบอกแบบนี้เลย ครับแล้วก็มากันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะวันนี้มีเตะกัน2 4 คู่นะครับ4 คู่ อิตาลีซีเรียเอนะฮะลาลิก้าสเปนนะครับแล้วก็บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับวันนี้ลีกใหญ่เปิด ทุกลีกนะฮะ ลีกเอิงฝรั่งเศสก็เปิดนะฮะอังกฤษแชมเปี้ยนชิพนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตให้เป็นเต็งๆ1บินแล้วก็สกอร์สูงอีกสัก1บินละกันวันนี้ขออนุญาตไม่ให้เป็นสเต็ป2ละกันเพราะว่า ฟุตบอลเตะเยอะจริงแต่มันก็เสี่ยงเพราะว่าอย่างที่เต้โศกบอกไปทุกวันก็คือช่วงนี้ฟุตบอลมันเตะกันถี่นะครับ ทีมเนี่ยเพิ่งได้พักไปแค่วัน หรือ2วันเองนะฮะแล้ววันนี้ต้องกลับมาเตะกันอีกแล้วนะ ก็เลยไม่อยากให้ แทงเยอะสักเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่แน่นอนจริงๆอ่ะวันนี้สัปดาห์เนี้ยสัปดาห์ก่อนจะคริสต์มาสหรือปีใหม่เนี่ยมัน นักเตะมันขากรอบนะครับนะมันเตะกันได้พักกันน้อยนะฮะก็ อยากให้ลงทุนกันอย่างมีสติแล้วก็ ดูราคาเช็ค11ตัวจริงเช็คฟอร์มอะไรให้ดีๆนะครับ โอเคฮะวันนี้ก็มากันที่เต็งๆของเรานะฮะทีมคู่บุญของผมลงเตะเนี่ยวันนี้ไม่ให้ก็ ไม่ได้จริงๆนะฮะก็เตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเอเวอร์ตันนะเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลนะราคาหน้าบอลเปิดวันที่ปอนะราคาปอหรือว่าเลข0นั่นเองนะฮะราคาน้ำของเจ้าบ้านเอเวอร์ตันเนี่ยอยู่ที่ 0.89 นะฮะส่วนราคาน้ำของอาร์เซนอลทีมเยือนเนี่ยอยู่ที่ลบ 0.94 นะสกอร์สูงเปิดมาที่2 เมตรครึ่งนะครับนะอ่ะแล้วเราก็มาเช็คฟอร์มของ2ทีมนี้กันสักเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเว็บบ้านผลบอลสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะ โอเคฮะ คู่นี้ถ้า จำไม่ผิดเพราะว่าตอนเช้าเต้โศกดูอยู่ราคา น่าจะ ไหลลงมานะเพราะว่าตอนแรกมันเป็นปอครึ่งควบลูกนะฮะ แต่ตอนนี้ไหลมาเป็นปอแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว รอดูสถิติกันนะครับ อันดับตารางคะแนนนะครับนะเอเวอร์ตันอยู่อันดับ5นะครับแข่ง13นัดนะครับชนะ7เสมอ2แพ้4นะฮะได้23ประตูเสีย18ประตูนะฮะมี23แต้มนะครับ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยอยู่ไหนวะอ๋ออยู่อันดับ15นะครับนะแข่ง13นัดเท่ากันนะครับชนะ4เสมอ2แพ้ถึง7ได้11เสีย16นะครับมี14แต้มนะครับ ก็วันนี้บอกตรงๆเลยนะฮะ ถ้าปืนใหญ่ต้องการ เอาฟอร์มตัวเองกลับมาหรือว่าเอากำลังใจตัวเองกลับมาเนี่ยวันนี้ต้องชนะเอเวอร์ตันเท่านั้นนะฮะ ไม่ว่าจะชนะเยอะชนะน้อยต้องชนะเท่านั้นนะครับวันนี้นะ แต่ถ้าโสคิดว่ายากนะฮะเพราะว่า เอเวอร์ตันได้เล่นในบ้านด้วยวันนี้แล้วเอเวอร์ตันเนี่ยต้องบอกว่า กำลังใจเริ่มกลับมาแล้วนะครับกำลังใจเริ่มกลับมาแล้ว สถิติการพบกันของ2ทีมนี้นะฮะนัดล่าสุดก็เมื่อวันที่24 เดือน 2 2020 นะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะเอเวอร์ตันแบบเฉือนๆไปได้3-2นะครับแล้วก็วันที่ 21 เดือน 12 2019 เนี่ยเอเวอร์ตันเปิดบ้านเสมอกับอาร์เซนอลไป 0-0 นะครับแล้วก็วันที่ 7 เดือน 4 2019 เนี่ยเอเวอร์ตันเปิดบ้านเฉือนอาร์เซนอลไป 1-0 นะครับที่เหลือก็จะประมาณนี้นะ2018 2017 2016 2015 ผมขออนุญาตให้พูดถึงแล้วกันเพราะว่ามันไม่ส่งผลอะไรต่อเกมในวันนี้นะครับผม ผลงาน สถิติล่าสุดของเจ้าบ้านนะฮะผลงานของเจ้าบ้านเลยเนี่ยวันที่ 17 เดือน 12 2020 เนี่ยเอเวอร์ตันไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะฮะก็กดมาได้2เม็ดนะครับแล้วก็วันที่ 13 เดือน 12 2020 เนี่ยเอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอกับเชลซีก็เฉือนเชลซีไปได้ 1-0 นะครับแล้วก็วันที่ 5 เดือน 12 2020 เนี่ย เอเวอร์ตันไปเยือนเบอร์ลี่นะฮะทำได้แค่เสมอ 1-1 นะครับแล้วก็วันที่ 29 เดือน 11 2020 เนี่ยเอเวอร์ตันเปิดบ้านพลาดท่าแพ้กับลีดยูไนเต็ด 1-0 นะครับที่เหลือก็จะประมาณนี้ชนะฟูลแลม 3-2 แพ้แมนยู 3-1 นะครับแพ้นิวคาสเซิล 2-1 แพ้เซาท์แฮมป์ตัน 2-0 เสมอกับลิเวอร์ 2-2 นะฮะแล้วก็ชนะไบรตัน 4-2 นะครับ ก็มันจะมีอยู่ช่วงวันเดือน 10 เดือน 11 เนี่ย เอเวอร์ตันเป๋นะฮะเพราะว่านักเตะตัวหลักๆเนี่ยเจ็บแต่เนี่ยพอ 2-3 นัดเริ่มผ่านมาเนี่ย นักเตะเริ่มกลับมาโค้ชเริ่ม rotation นักเตะได้นะฮะก็ฟอร์มเก่งก็เริ่มกลับมานะครับ ส่วนสถิติล่าสุดของทีมเยือนอาร์เซนอลเนี่ยนะวันที่ 17 เดือน 12 2020 นะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันเป็น 1-1 นะครับแล้วก็วันที่ 14 เดือน 12 2020 นะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านนะฮะพลาดท่าแพ้กับเบอร์ลี่เป็น 1-0 นะฮะต้องบอกว่า นะครับผมถอนหายใจแทนแฟนปืนใหญ่เลยนะฮะ ปีนี้ไม่รู้เป็นอะไรจริงๆนะปืนใหญ่ต้นฤดูกาลมาก็โอเคอยู่นะกลางๆแต่พอมาช่วงกลางฤดูกาลรู้สึกว่าจะแผ่วมากนะครับก็ ขอให้ฟอร์มของปืนใหญ่กลับมาไวๆนะครับนะ เพราะว่ามันไม่คุ้นชินจริงๆอ่ะ Big Six อ่ะมันจริงมันต้อง Big Six มันต้องแบบ มีอาร์เซนอลน่ะแต่แบบเป็นเซาท์แฮมป์ตันมาแทนมันไม่คุ้นตาจริงๆนะนี่ผมพูดตรงนะครับ เนี่ยปีนี้มีเซาท์แฮมป์ตันมาแทนมีเลสเตอร์มาแทนปกติเนี่ยเป็นอาร์เซนอลนะครับเป็น แมนซิตี้นะครับที่อยู่ในหัวตารางเป็นเชลซีอะไรประมาณนี้นะครับ แต่มันก็อย่างนี้มันก็ดีแล้วนะมันฟุตบอลมันจะได้สนุกขึ้นนะฮะทีมเล็กยัง มีปัญญาหรือมีโอกาสที่จะชนะทีมใหญ่ได้นะฮะ แล้วก็วันที่ 11 เดือน 12 2020 เนี่ยอาร์เซนอลไปเยือนดันดานะฮะในบอล ยูฟ่ายูโรปาลีกเนี่ยก็ถล่มมาได้4-2นะฮะ วันที่ 7 เดือน 12 2020 เนี่ยก็ไปเยือนสเปอร์โดนสเปอร์ยิงมา2ลูกนะฮะที่เหลือก็จะประมาณนี้นะครับเปิดบ้านถล่ม ลาบินเวียนนานะครับไป4-1นะฮะแล้วก็ไปพลาดท่าแพ้ให้กับวูฟแฮมป์ตัน 2-1 นะฮะ แล้วก็ไปชนะ โมด 3-0 นะฮะในบอลถ้วย ยูโรป้านะฮะแล้วก็ไปเสมอลีด 0-0 แพ้แอสตันวิลล่า 3-0 นะฮะแล้วก็ไปชนะโมดนะครับเย่าเยือนนะฮะ ถึง4-1นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะฟอร์มก็จะประมาณนี้ บ้านผลบอลวันนี้ให้เอเวอร์ตันนะฮะ ใจตรงกับผมเลยนะฮะก็11ตัวจริงของ2ทีมก็จะประมาณนี้นะฮะก็ถ้าอยากให้ชัวร์จริงๆนะครับก็ก่อนเตะสักครึ่งชั่วโมงนะครับไปเช็คในเว็บ line up อีกทีละกันนะครับที่ผมเคยแปะไว้ให้ในคลิปก่อนๆนะฮะ ถ้าใครต้องการลิงก์เว็บ line up ก็ คอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้ละกันแล้วเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ บางทีผมก็ลืมนะแต่ก็คอมเมนต์ตักเตือนกันได้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเจมส์โรดริเกสน่าจะยังไม่ได้ลงน่าจะยังไม่ได้ลงนะเพราะว่าเมื่อเช้าผมฟังข่าวมาอยู่เพราะว่าตัวนี้ตัวสำคัญจริงๆต้องบอกว่าตัวสำคัญนะครับฮาเมสเนี่ยทำให้ ฮาเมสกับโค้ช อันเชลอตติเนี่ยทำให้ เอเวอร์ตันน่ากลัวนะครับจะบอกให้เลยผมกล้าพูดเลยสองคนนี้มีอิทธิพลต่อทีมนี้มากนะครับไอ้คาเวิร์ดเลวินเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะไอ้คาเวิร์ดเลวินเนี่ยที่มันยิงได้เยอะๆเนี่ย ผมว่ามันอยู่ถูกที่ถูกเวลาแต่มันเป็นกองหน้าที่ไม่ได้มีเทคนิคหรือว่ายิงคมอะไรมากมายหรอกมันอยู่ถูกที่ถูกเวลาเฉยแล้วก็คนป้อนเนี่ยต้องบอกว่าคนป้อนให้มันยิงเนี่ยเก่งนะครับ ส่วนฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยผมคู่นี้ผมพอจะวิเคราะห์11ตัวจริงได้นะเพราะว่าผมก็ ฟังข่าวมาเหมือนกันฟังข่าวมาบ้างเล็กน้อยก่อนที่จะมาอัด วิเคราะห์บอลคู่นี้ให้กับท่านๆนะ ถ้าผมจำไม่ผิดวันนี้หลังของอาร์เซนอลน่าจะมี การ rotation อย่างหนักหน่วงเลยนะครับนะข้างหลังของอาร์เซนอลเดี๋ยวยังไงก่อนเตะเดี๋ยวไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ต้องบอกว่ากองหน้าของอาร์เซนอลตอนนี้ไม่รู้สิผมว่า ยังไว้ใจไม่ค่อยได้โอบาฟอร์มตกนะแล้วก็ นิโคลัสเปเป้ก็ ยังฝากความหวังไว้ไม่ได้นะปาเต้ที่เพิ่งซื้อมาก็เจ็บนะครับ ก็ต้องบอกว่า หนักหน่วงวันนี้ผมว่าน่าจะหนักหน่วงนะครับนะสำหรับอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็เปิดมาแบบราคาแบบนี้ด้วยฮะราคาปอคือ วัดใจมาเลยฮะใครชนะก็คือชนะใครแพ้คือแพ้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอเช็คที่ราคาไหลอีกสักเว็บแล้วกันนะฮะ แต่วันนี้ผมก็ ไม่รู้สิผมรู้สึกว่ายังไง เอเวอร์ตันก็มานะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ เพราะเต้โศกพูดกันว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอ่ะเข้าตลอดเนี่ยผมกล้าพูดเลยเพราะผมดูอ่ะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะเพราะว่าด้วยจากฟอร์มของ ปืนใหญ่ที่มัน drop ลงมากๆนะฮะแล้วก็ด้วยฟอร์มของเอเวอร์ที่ กลับมาดีขึ้นเนี่ยมันสวนทางกันอ่ะฟอร์มมันสวนทางกันต้องบอกแบบนี้นะครับ ถึงสถิติเนี่ยที่เต้โศกไปเช็คมาเนี่ย เอเวอร์ตันไม่เคยชนะอาร์เซนอลได้เลยไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านหรือว่าเกมนอกบ้านนะครับแต่มันเป็นสถิติที่มันผ่านกันมานะ มันน่าจะไม่ส่งผลอะไรนะครับแต่ก็แมตช์ล่าสุดก็บ่งบอกได้แต่ เต้ศกไม่หวั่นว่ะเพราะว่า เมื่อแมตช์ต้นฤดูกาลเนี่ยนะมันยังเห่อมันเพิ่งเหมือนเพิ่งเปิดโรงเรียนใหม่แล้วแบบเห่อแบบตั้งใจเรียนแป๊บๆเดียวแล้วก็เหมือนเดิมนะครับประมาณนี้ เห็นไหมนี่ขนาด แบบทีมแพ้ทางแต่เอฟเวอร์ยังมีปัญญายิง แบบว่า ยิงตีตื้นมาถึงต้อง2 เมตรนะครับวันนี้อาร์เซนอลไม่น่าจะต้านไหวนะหรือถ้าเล่นเกมบุกใส่กันวันนี้มันแน่ๆนะครับ แล้วก็เว็บราคาไหลเนี่ย ราคาเนี่ยติดลบอยู่ที่1ลบอยู่ที่อะไร 18% นะฮะแล้วก็ ราคาล่วงหน้าเนี่ยจะเป็นราคาปอครึ่งควบลูกนะฮะก็เอเวอร์ตันน่าจะเป็นทีมต่อในวันนี้นะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวยังไง ก่อนเตะ ผมต้องเช็คอีกทีอยู่แล้วนะเตะเที่ยงคืนครึ่งนะครับใครที่สนใจนะฮะอยากจะลุ้นเนี่ย บอลสดๆผมจะรายงานให้ตลอดนะฮะวันนี้เพราะว่าวันนี้บอลเตะไว นะครับก็ให้มาเข้าในกลุ่ม LINE VIP เพราะว่าผม รายงานทุกคู่อยู่แล้ววันนี้นะฮะฟุตบอลเตะกันไวเตะกันหลายคู่พร้อมกันด้วยนะครับ สนุกแน่แม่จ๋านะวันนี้นะ ก็ โมแต่โมนะครับก็ลงบินเลยแล้วกันนะครับ อยู่ไหนละตาลายเลยอ่ะ วันนี้นะฮะเตอร์โศกเลือกวางเอเวอร์ตันเจออาร์เซนอลราคาปอปอนะครับ ใส่ไปเลย300ไม่ต้องกลัวนะฮะไม่ต้องหวั่นนะครับราคาน้ำเด้งมาพอดีเป็น93พอดี กินน้ำเต็มๆหน่อยนะฮะ โอเค แล้วก็อีกบินหนึ่งนะฮะก็เต้โศกจะกดเป็นสูงครึ่งแรกนะฮะด้วยเรทราคา1เม็ดนะครับ ก็เม็ดหนึ่งมีแน่แหละเต้โศกมองว่าคู่นี้เม็ดหนึ่งมีแน่ครึ่งแรกไปลุ้นเม็ด2เอาถ้าเม็ด2มาก็ได้กินไปนะครับถ้าเม็ดหนึ่งมาก็เสมอตัวไม่ได้ไม่เสียนะฮะ น้ำแห้งๆกดไปเถอะเอาค่าขนมนะค่าน้ำมันรถ ขับไปทำงานนะครับ ใส่ไปเลย200นะฮะเหลือเศษอยู่200พอดีนะครับ โอเคครับ อ่ะ ส่วนทีเด็ดสกอร์สูงเดี๋ยวเต้โศกจะแปะไว้ใน YouTube อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวแปะไว้ให้นะฮะนี่นะฮะใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่ม LINE VIP นะฮะแอดมาได้ที่ LINE แอดนี้เลยนะฮะ @hong84 ตัวอย่าลืมแอดด้านหน้านะครับ นี่นะฮะ1 2 3เดี๋ยวเต้โศกเอาลงให้ก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ เพราะเมื่อวานนะเพิ่งจำได้เพิ่งนึกออกนะครับเมื่อวานให้สกอร์สูงใน YouTube แตกอีกแล้วนะฮะยูเนียนเบอร์ลินนะฮะเปิดบ้านเจอกับดอร์ทมุนด์นะฮะสูง2ลูกครึ่งควบ3นะครับจบ3เม็ดได้แดกนะครับใครที่ตามก็ดีใจด้วยนะฮะ โอเคครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไรนะฮะก็ลงบินเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวสกอร์สูงเดี๋ยวจะไปแปะไว้ใน YouTube ให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใครที่สนใจนะฮะ วันนี้บอลไทยเตะกี่โมงเลยเดี๋ยวเช็คเวลาให้อีกรอบหนึ่ง อ่ะ เตะ5 โมงเวลาเดิม5 โมง6 โมง6 โมงครึ่ง ใครที่สนใจนะครับก็แอดไลน์มาสอบถามกันได้นะครับว่าวันนี้เต้ศกจะให้ ทีเด็ดบอลไทยเป็น ตัวไหนบ้างนะฮะก็น่าเล่นจริงๆวันนี้นะ4ตัวเดี๋ยวกดสเต็ป4เลยบอลไทยนะครับใครที่สนใจแอดมาได้เลยนะฮะ แต่ก่อนที่ท่านจะได้ทีเด็ดบอลไทยไปเนี่ยเต้ศกต้องแจ้งก่อนนะว่าท่านต้องเข้ากลุ่ม LINE VIP นะครับก่อนนะครับ ผมถึงจะ ให้ทีเด็ดบอลไทยนะครับก็ช่วยสนับสนุนเต้โศกหน่อยนะครับแค่100 บาทนะครับย้ำนะฮะไม่ได้เยอะแยะอะไรเลยนะแค่100 บาทแค่เปิดยุทธกับ VR 898 100 บาทท่านก็จะได้เข้ากลุ่ม LINE VIP แบบฟรีๆตลอดชีพแล้วจริงๆนะครับนะ พอสมัครเสร็จแล้วท่าน ทักไปคุยกับ call center ท่านบอกว่ามาเปิดยุทธ VR 1มาเปิดยุทธ VR 898 นะฮะ บอกว่าเต้ยโศกแนะนำมาแค่นั้นแหละแล้วท่านก็ฝากไป100 บาทนะครับพอเสร็จแล้วท่านมาแจ้ง username นะครับ UVR กับผมแล้วก็แจ้ง ID Line นะครับให้กับผมแล้วเดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่ม LINE VIP ทันทีนะครับโดยไม่มีข้อแม้ใดๆนะฮะ โอเคครับ แล้ว100 บาทที่ท่านเสียไปเนี่ยมันก็จะอยู่ในเครดิตในเว็บ VR ของท่านมันก็จะไม่หายไปไหนท่านก็สามารถเอามาลงทุนได้ต่อ ถ้าท่านลงทุนท่านได้กำไรท่านก็สามารถถอนได้เลยนะฮะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคฮะวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ผมเตือนมาแล้วต้นคลิปนะว่า ช่วงนี้บอลมันเตะถี่นะครับ ลงทุนลงอะไรก็ให้ดูราคาน้ำดู 11 ตัวจริง ดูฟอร์มให้ดีๆ เช็คอะไรให้ครบถ้วนนะฮะให้รอบคอบนะครับ แล้วท่านจะเป็นเศรษฐีในวันข้างหน้าอย่างแน่นอนเต้โศกรับประกันนะฮะ เตือนด้วยความหวังดีและรักพี่ๆน้องทุกท่านที่ติดตามเต้โศกมานานนะครับ ก็ อยาก ให้มีสติเพราะว่าอยากจะให้เก็บเงินไปเที่ยวปีใหม่กันจริงๆ ไม่อยากให้มาเอาเงินไปเที่ยวปีใหม่กับลูกกับเมียมาหมดกับลูกกลมๆที่มีลมอยู่ข้างในมันไม่คุ้มกันนะครับโอเคครับอ่ะก็สรุปบิลเต็งๆวันนี้นะเต้โศกให้อยู่เอเวอร์ตันเจอกับอาร์เซนอลราคาปอนะครับแล้วก็เป็นสูงครึ่งแรกนะฮะคู่เดียวกันเลยนะคู่เอเวอร์ตันกับอาร์เซนอลนะสูงครึ่งแรก1เม็ดนะครับนะ โอเคครับก่อนไปก็ ใครที่รักเต้โศกนะฮะชอบเต้โศกก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ให้เต้โศกเยอะๆด้วยนะครับนะโอเคครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม